ก็มีเครื่องนิดหน่อย
มีเคลียร์กันหน่อย
ปัญหา โอ้ย เออโอ้ย
เออไหลออกมาหมดแล้ว
ออกเลย
หมดแล้วมันเยอะเกินแล้วมันก็ มันปุ๊บปัดปุ๊บปัดอีกแล้ว มันเอียงเนี่ยไม่ตกเหรอ อืม
ไม่เดี๋ยว
มันไม่กระดกลงเหรอ
ไม่ต้องลองดู
เอียงเยอะกว่าเราตอนอัดออกนะ
ปรับองศาใหม่
อัดอัดออกไม่เอียงอย่างนี้นะ
พี่ปรับใหม่ให้มันตรง มันตรงกว่าเดิม ก็เลยเอียง ยืดมากเลย อันนี้เอาไปตอก เอาไปตอกมันเลยนูนเลย เนี่ยเอาไปตอกไม่ได้นะตอกแล้วนูนเลย ใช้งานผิดประเภทเลย อัดไม่ออก แน่นมากตอกเส้นเลย
อืมมันจะตกลงเลย เอียงเยอะนี่ <laughs> นี่ จะตกนะ อีกหน่อยนึงพอละ พอดีเลย ฝั่งนี้ทำไมมันพองงั้นนะ
มันยังไม่ทะลุ
<laughs> เอ๊ะ มันไม่เนียนเหมือนกันนะไม่เรียบ มันโดนกดข้างเดียวนะ
มันยังไม่ทะลุ
เอาต้องกดลงมาอีกหน่อย
อืม
กดลงอีกหน่อย มันจะตีลังกาอยู่แล้วฝั่งนู้น
จะตีลังกา
มันเอียงอะไรแค่นี้ล่ะโอ้ มันใช่ไหมเนี่ย เปลี่ยนเอาตัวนี้ลงข้างหน่อยดิ
เอามันมาแล้วนี่เอา
เออมันมาแล้วแต่ว่ามันเอียงไง
ไป อันนี้มา อันนี้มา ในเมื่อก่อนมันยังไม่โผล่ไอ้โครงแบน
พอดีเลยไหม
อืมอัดคืน
พอดีเลยนี่
อย่างนี้อัดคืนนิดหน่อย
เออ มันเยอะมันแต่น้ำมันเลย
อัดคืนเลยอัดทีนี้ มันตาตัวนี้ออก
ได้ไหม
ไป
มันไปไหม
ไม่ไปละ
ไหนดูดิ
มันต้องไปนิดนึงนะแต่เดี๋ยว
มันก็ได้อยู่
หรือจะเป็นรอยแล้วใส่น็อตไม่เข้าอีก อ่ะเอาลงก็ต้องเอา
มันก็พอดีดิ
เอาลงก็ต้องเอาเอียงเงี้ย จับแบบนี้ เอียงไปหน่อยเอาลงเอาลง
ได้ไหม
หน่อยเดียวมันก็ลงแล้วลงตั้งแต่แรกแล้วอ้อมบอกมันไม่ลง มันก็เหมือนมาทางนี้เยอะอีกเลย
ฮะ
เอาเอาไง เอาลงนิดหน่อยจับ นิดหน่อยนะเอานี้ อย่าไปเยอะนะ นี่ค่ะตรงนี้มันก็ลงแล้ว ลงยัง นิดหน่อยแค่นี้แหละนิดหน่อย เอาดู โอเคทีนี้แหละ
แล้วแค่นี้แหละ
อ่ะทีนี้มาตัวนี้
ตัวไหนตัวใหญ่เหรอ
ใหญ่ เอายี่ห้อขึ้นข้างบน โอ้แน่น เราชนยางมันยางจะขาดไหม ไม่น่าจะขาดหรอกยางมันก็ยืดหยุ่นได้อยู่ หรือว่าจะเอาใหญ่กว่านี้
ไม่ก็เอาที่มันใหญ่กว่านี้ดิ
เดี๋ยวมันก็มีนี่
นั่นแหละพอดีเลย
อ่าพอดีเลย โอเค อันนี้ได้อัด นี่เราทาไหม ไม่น่าจะอัดยากนะ
อืม
เดี๋ยวเราดูรูปก่อน ดูรูปหน่อย เดี๋ยว stop ก่อนดูรูปก่อน
ดู
อ่ะจับให้ สิบมิลนะ เดี๋ยวเล็งให้ตรง mark ก่อน เอามาข้างนอกก่อนสิ ก็จะใกล้เคียงที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่เป๊ะ อ่ะงั้นลองดู อ่ะจับนิ่งๆดิ เดี๋ยว mark เคลื่อน ก็ไม่ถึงว่ะ
มันไม่กดลงก่อนกดลงเสร็จแล้วค่อยเอาลูกเล็กมาใส่ทีหลัง
มันหลายชั้นเกิน มันลำบาก อ่ะ มาเคลื่อนปะเนี่ย
ขยับมาหน่อย
อืม ไม่เคลื่อนหรอกแล้ว
เอียงนิดนึงไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
อืม พี่ขีดไม่ตรง
เออแต่ตรงมันไม่ตรง
เออ มันก็ใกล้เคียงขนาดนี้แหละ ไม่ตรงเป๊ะขนาดนั้นหรอก อย่างกับตัวเองขีดตรง
ขีดตรงแต่ว่าใส่ตรงไหมต้อง วางให้ตรง ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ ยังไม่พ้นเลย ยังไม่พ้นเลย ไหน มาดูสิ ทำไมมัน เก้ามิลแล้วอ่ะ เอ้า ทำไมมันไม่เท่ากัน ใช่เหรอ ยี่สิบสองมิล เอามาดูดิ
อืม
เออ ยี่สิบ หกมิล สั้นกว่ากัน แล้วเราจะ เอาแค่ไหนละทีนี้ งั้นเอาพื้นฐานฐานมันฐานล่าง ฐานล่างฐานล่างก็คือ ฐานล่างก็คือระยะ ระยะนี้ มันก็ไม่เท่ากันอีกนะ อ่ะงั้นก็
มันยาว
ไม่เท่ากัน งั้นก็เอา ครึ่งหนึ่งแล้วกันอ่ะคนละครึ่ง อ่ะไป
ลุงมันยาวกว่าเหรอของเก่า
เอออันนั้นมันยาวกว่า
จะไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรครับ
พอแล้วแค่นั้น
เออแล้วก็ลดลงไปดิ เออ ลดลงไปเท่าไหร่ ยี่สิบหกยี่สิบสองหายไปสี่ใช่ไหมอันนี้เรา แบ่งไปอันละสองแบ่งไปอันละสองอันละสองอันนี้ลบไปสองจากสิบเหลือแปดอันนี้จาก จากสี่เหลือสองมา ตามนั้น อุ้ยวางไว้งั้นเดี๋ยวร่วงนะ ดูที่สูตรเรามันจะใช่ไหม เหลือหกจุดห้า หกจุดห้า อ่ะก็น่าจะประมาณนี้แหละเอ๊ะหรือจะเอาลงอีกนิดนึง
มันเอียงปะ
หรือว่าเอาลงอีกนิดนึงดีกว่า อ่ะลงนิดนึง
ก็ลงไปลง
อ่ะเดี๋ยว อันนี้ให้มันพ้นนิดนึงนะทุกคนอันนี้ก็เอาไว้นี้เดี๋ยวถ้าหมิ่นไป กลัวมันหลุดนะเออแล้วก็ โอเคเผื่อให้มันลงนิดนึงแต่ว่าระยะ ระยะมันก็คลาดเคลื่อนได้มันไม่ใช่ปัญหาหรอก อ่ะ โอเคไหมประมาณนี้อ่ะ
มันหลุดลงมั้ง
เออไม่หลุดหรอกมันจะไปไหนมันอยู่นี่ อ่ะทีนี้ตัวเล็ก
อันนี้ต้องเอายางออกเนี่ย เอียงอ่ะ
เอออ่ะครับ เราจะต้องใช้ เราหาแล้วมันไม่มีตัวไอ้นี่ไงเราต้องอัดเต็มหน้าลง แล้วมันจะบุบหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะ ไม่น่าจะบอกว่าเองแค่นี้ วาง กดลงหน่อยดิ ผมมันเอียง
บอกว่ามันเอียง
ชนหรือเปล่า ไม่ชนนะ ทำไมมันเอียงเฉยเลย
เอียงไปหน้าเยอะเหรอ ฮะ
อืม
ก็พอดีเลยนะ
ฝั่งนี้ไม่ค่อยหรอ
เสมอกันเลย
ไม่เสมอ
ก็เรียกสูเออก็ ก็เป็นที่ตัวกด ลูกอัดตั้ง
ดันออกไปอย่างนี้ ไม่ใช่
เออ
ดันออกไปอย่างนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันเนินไง จะต้องดันแค่ฝั่งนี้ลง
ตรงนี้สูง
ดันออกไปเลย
อืมอีกนิดนึง ข้างหลังอ่ะอีกนิดนึง
อือฮึ
ยังไม่มิดเลย
ไม่ได้ให้ชิดนะไม่ได้ให้ชิด ไม่มีช่องว่างนิดนึง
เหรอ
เอออันเก่ามีช่องว่างนิดนึง นี่ไงเห็นไหมเนี่ย แต่ที่ระยะมันเท่ากันหรือเปล่าล่ะทีนี้ เออเดี๋ยวเอาเอาตัวใหม่มาดิวัดระยะใหม่
อืม
เราเทียบดูอันเก่าเลยนะทุกคน มันต้อง ตัวใหม่นี้มันจะ สั้นกว่านะ อ่ะ วางลงหน่อย ตัวใหม่นี้จะสั้นกว่า ดังนั้นต้องอัดสุดนะครับผม ไม่งั้น เอ่อ ใส่แกนไม่ได้ ใส่ตัวล็อกกิ๊บไม่ได้ โอเค แน่นละ
ใช้กิ๊บตรงนี้เหรอ
อืม
นั่นแหละ
โอเค แน่นละ ไหนคลิป คลิปอยู่ไหน ใส่คลิปได้ไหม เพราะว่าคลิปใหม่นี่มัน
มันใหญ่หนักไง
มันมีบ่า
เอาของเก่ามาใส่ก็ได้อะไร ของใหม่มันใช้ไม่ได้ ติดแล้ว มันติดหัว อันนั้นเอง
อย่าง
มันไม่ลงเหรอ มันใหญ่โคตร ถ้าไม่ได้ก็ไปเอาตัวใหม่ของตัวเก่ามานะ มันล็อกประมาณนี้เหรอ
ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว แต่หลัง
น่าจะยากอยู่มั้งเป็นอย่างนี้ดีกว่า
หลังกดลงนิดนึง หลังยังไม่ค่อยเข้า
ต้องอาดลงอีกอ่ะ
อืม อัดลง
มันจะกดได้ไหม ลงอีก
ลงไหม
อืม พอแน่นแล้ว
เข้าแล้วดังแก๊กเลย
มันก็
ยืน
ไม่เข้าหรอกตรงนี้มันติดตรงนี้แต่อันเนี้ยมันล็อกแล้วข้างหน้า
เข้าแล้วเข้าร่องแล้ว เออ เข้าร่องแล้ว
ประมาณนี้แหละได้แล้วเพราะมัน
สรุปแล้วอัดสุด
ทำอย่างนั้นใช้กิ๊บไม่ได้ เพราะว่ากิ๊บมันไม่เหมือนของเก่าอ่ะ
ที่มันบัง โอเค ไป